ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
มันล็อกหัวเราไว้แล้ว
เออ
นั่นไง
โอ้ย
บนสะพานสองร้อยหลา
ตายแล้ว
เออ แล้วทำไมเอารถเล็กออกอ่ะ
รถพี่มัน รถพี่มันไม่ค่อยแรงหรอกแต่พี่มันซิ่งติดซิ่งคันนี้
จริงว่า
จริง ไม่เชื่อ
จอดติดซีโฟก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ ได้เลยเดี๋ยวติดกระสุนด้วย นี่ นี่ พร้อมยัง ไปเทียบข้างๆรถถังเลยนะแล้วกดระเบิดเลยนะ
เฮ้ย
เออ หารถถังก่อน แล้วขี่
ขวาเยอะ
ขี่หลบหลบเขาก่อน
ขับไปชนแล้วโอ้โหดีมาก
ขี่ไปก็กดระเบิดเลยนะ เฮ้ยชนต้นกล้วยพลิกเลย อูน อูน
ไม่ใช่เน็ต
อูน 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 ไต่เขาแล้วอุ้ย
คนขับเมาปะเนี่ย
เฮ้ยข้างบนเดี๋ยวกดระเบิดกดระเบิดเลยกดกดดู อะไร
ถ้าแต่นิวได้ขับชนตายทั้งนั้นนะ โอ้
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้
ข้างหน้านั่นนะ ลงเขาไปหน่อยนึงอ่ะ
รถแม่งไม่ระเบิด
เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
มาเน่มานี่มาซ้อนนี่เดี๋ยวพาไป
ไอ้ฟิล์มอยู่ทีมไหนนะมึง
พี่เน็ตช้าพี่มันขยับขึ้นลงขึ้นลงอะ
ไอ้เน็ตช้าเองไปบอกให้พ่อให้หยุดโหลดก่อน
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยว อยู่ไหนวะ เออ ใครขี่ใครขับ
มาเดี๋ยวพาไป
โอ้ย ไอ้ไอ้นั่นซิ่งไปแล้วยิงกล่องกระสุนแม่งให้ระเบิดไปเลยวะ โอ้ซิ่งที่หายเลยอันนี้ เฮ้ย อ้อมอ้อมอ้อม บนเขาบนเขาบนเขา ระวังด้วยบนเขา
ผ่านด้วยผ่าน
บนเขาบอมบอมบอม
คนขับตาย
เอาพี่ผายเลยคนเดียว ไปต่อก็ได้วะอืม โอ้ยเจ็ตแม่งขับอย่างเทพเลยว่ะ อุ้ย
ไม่ได้ขับเจ็ตเลยมีคนแย่ง
ตีโฟติดตีโฟติดตีโฟก่อนรถถังอยู่ข้างหน้าอุ้ยมันยิงมาแล้ว รถบินแล้ว อืมเฮ้ยลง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 
ตลอดเลย
ลง ชิงก่อน หาเอ้ยรถคันนี้แม่ง ได้เดี๋ยวขับเครื่องบินชนเลย อุ้ย อุ้ยมันขี่รถมา ขี่รถมาทำไมขี่รถมาตายเลยมึง
แป๊บนึงนะพี่เน็ตกาก
เครื่องบิน ตูมวู้ เยี่ยม <laughs> อุ้ยรถถังรถถัง อืม
ตอนนี้เห็นอะไรไหม
เฮ้ยมารับด้วย เอ้า อ๋อตกไปแล้ว
เหลือสี่อ่ะ
รีโหลด มันมาแล้วมันขึ้น
มีใครซ่อมได้ไหมอ่ะ
ไต่เขามาแล้วมันไต่เขามาแล้ว
รถคัน
ระวัง sniper
สไนด์เขาข้างข้างเขาข้างขวา
โอ้ยรถถังรถถังรถถังอาปาเช่ ถังอาปาเช่ เออยิงมันเลย
เครื่องบินจะขึ้นเหรอครับ
ยิงไปเลยวิ่งอ้อมเขา เออตายไปแล้ว
พี่พี่อยู่ไหนพี่
อ่า